อุตสาหกรรมรถยนต์ไทยกำลังเจอ perfect storm หรือพายุสมบูรณ์แบบค่ะ ยอดขาย 4 เดือนแรกร่วงลงมาอย่างหนัก เศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้ากระทบอำนาจซื้อ และกำลังผ่อนจ่ายทำให้บริษัทสินเชื่อ พาการปฏิเสธการปล่อยกู้ เพราะปีที่ผ่านมาหนี้ของวงการรถยนต์ถือว่าสาหัส ตัวเลขรวมๆของปี 66 สูงถึง 2.3 แสนล้านบาท และตัวเลขคิดเป็นเปอร์เซ็นต์พุ่งขึ้นมา 28% หนี้กำลังจะเสียอีก 2.1 แสนล้าน สิ่งนี้ทำให้แบงก์ชาติกังวลใจกับปัญหาหนี้ครัวเรือนที่กำลังสูงถึง 91% ของ GDP ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าเข้าสู่โซนอันตราย และหนี้ที่เป็นหนี้สินเชื่อเช่าซื้อของวงการรถยนต์ก็สูงถึง 16% ด้วยกัน สิ่งที่แบงก์ชาติพยายามทำก็คือออกหลักเกณฑ์สำหรับผู้ให้กู้ เป็นการปล่อยสินเชื่ออย่างมีความรับผิดชอบหรือว่า responsible lending และออกแนวทางในการเตือนให้กลุ่มที่เป็นผู้กู้ กู้อย่างมีวินัยหรือว่า responsible borrowing สถานการณ์สุ่มเสี่ยงแบบนี้ อุตสาหกรรมรถยนต์ไทยจะรอดหรือไม่ เกมนี้ใครอยู่ใครไป The Summary โดย Business Tomorrow จะสรุปให้ฟังค่ะ สื่อญี่ปุ่นนิเคอิเอเชียรายงานว่าไทยสูญเสียความสามารถในการเป็น Detroit of Asia แล้วค่ะ เพราะจากยอดขายไตรมาสแรกที่ร่วงลงมาถึง 25% ทำให้ตลาดรถยนต์ของไทยตกไปเป็นอันดับ 3 ในอาเซียน รองจากอินโดนีเซีย และมาเลเซีย 3 ไตรมาสติด ยอดขายรถยนต์ของไทยตกลงมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วจากทั้งปัญหาหนี้เสียรถยนต์พุ่ง และการบริโภคที่ซบเซาถ้าไปดูภาพรวมของเศรษฐกิจไตรมาสแรกของปีนี้ก็หม่นหมองนะคะ ขยายตัวเพียงแค่ 1.5% ปีที่แล้วทั้งปี GDP ไทยก็โตเพียงแค่ 1.9% เศรษฐกิจที่ไม่เอื้ออำนวยส่งผลกระทบกับตลาดรถยนต์หลายมิติ เรื่องแรกก็คือการจดทะเบียนรถยนต์ใหม่ในช่วงไตรมาสแรกลดลงไปถึง 13.54% มีจำนวนทั้งหมด 721,611 คัน ถ้าดูตามสถิติของกรมการขนส่งทางบกจะเห็นว่ารถยนต์ปิกอัพลดลงมากที่สุดนะคะ 34.74% รองลงมาก็คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คน ลดลงไป 17.99% และรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน 7 คน ลดลง 15.41% ถ้าแยกตามการใช้เชื้อเพลิง รถที่ใช้เบนซินลดลงไป 13.18% รถยนต์ที่ใช้ดีเซลลงไปหนักถึง 32.05% แต่ที่น่าสังเกตก็คือรถไฮบริดสวนทางค่ะ พุ่งขึ้นมาถึง 46.72% รถยนต์ไฟฟ้าก็ยังเพิ่มขึ้น 11.13% แม้ว่าจะลดลงประมาณ 7.9% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วมุมมองจากทางสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นห่วงเรื่องของการใช้จ่ายภาคครัวเรือนที่อ่อนแอลงสะท้อนผ่านการซื้อสินค้าคงทนที่ลดลงถึงประมาณ 6.8% ซึ่งสาเหตุนอกเหนือจากเรื่องของการรอราคารถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ค่ายรถยนต์กำลังแข่งขันกันตัดราคากันอย่างดุเดือดแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการที่แบงก์หรือว่าสถาบันการเงินเข้มงวดในการปล่อยกู้สินเชื่อเพราะว่ามีทั้งปัญหาหนี้เสียและหนี้กำลังจะเสียสูงขึ้น ซึ่งตัวเลขของหนี้เสียสะท้อนอย่างชัดเจนผ่านข้อมูลของทางเครดิตบูโรหรือบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะคะที่สรุปภาพในช่วงของไตรมาสแรกของปีนี้หนี้เสียของสินเชื่อรถยนต์สูงถึง 2.38 แสนล้านพุ่งขึ้นมา 32% ส่วนหนี้ที่กำลังจะเสียหรือว่าหนี้ที่ถูกกล่าวถึงเป็นพิเศษ Special Mention Loan สูงถึง 2.04 แสนล้านเพิ่มขึ้น 7.1% จากปีที่แล้วหนี้เสียรถยนต์ก็ยังไปทำให้ราคารถในตลาดมือสองถูกลงอย่างมากจนกระทั่งเต็นท์รถอยู่ไม่ไหวหลายรายต้องปิดกิจการสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้รถมือสองไปก็ขาดทุนจากการขายรถยนต์ที่ถูกยึดมาที่ราคาตกนะคะก็ส่งผลให้แบงก์เนี่ยยิ่งเข้มงวดในการปล่อยกู้กับสินเชื่อรถยนต์เพิ่มเติมมากขึ้นไปอีก
รถยนต์ไม่ต้องพูดถึงปีที่แล้วปริแตกออกมา NPL กระฉูดถูกไหมครับ ตลาดรถมือสองรถเข้าลานประมูลเพียบ EV ตีตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเข้มงวดรถยนต์ติดลบไป 1.5%
ส่วนในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ก็บอกว่าในช่วงของไตรมาสแรกสถานการณ์ดูย่ำแย่นะคะมุมมองของคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่ารถยนต์ที่ผลิตได้ในช่วงไตรมาสแรกมีทั้งหมด 414,123 คันลดลงไป 18.45% การผลิตเพื่อการส่งออกมีทั้งสิ้น 273,680 คันลดลงไป 5.02% การผลิตเพื่อขายในประเทศ 140,433 คันลดลงไปถึง 36.06% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วส่วนยอดขายรถยนต์ในไตรมาสแรกของปีนี้มีทั้งหมด 163,756 คันลดลง 24.56% เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกของปีที่แล้วซึ่งเรื่องนี้ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็บอกว่ายอดขายที่ตกลงมามากมาจาก 3 สาเหตุคือ 1. ความเข้มงวดของแบงก์หรือว่าสถาบันการเงิน 2. หนี้ครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้นมากและ 3. เศรษฐกิจอ่อนแอเพราะว่างบประมาณภาครัฐออกมาล่าช้าทำให้ประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นในการจับจ่ายใช้สอย อีกด้านหนึ่งมุมมองของสมาคมรถยนต์ไฟฟ้าไทย ตอบคำถามว่า EV ไทยจะไปรอดไหม คุณกฤษดาอุตโมทนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าบอกว่าเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีของปีนี้ส่งผลกับภาพรวมอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมด และปีนี้ก็ยอมรับว่าเป็นปีที่ท้าทายสำหรับวงการรถยนต์ไฟฟ้า แต่ยังคงเชื่อมั่นค่ะว่าไทยจะทำได้ตามแผนที่ภาครัฐตั้งเป้าหมายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้ถึง 30% ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดในช่วงปี 2573 ส่วนการทำสงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอบล่าสุดที่ขึ้นภาษีรถยนต์ไฟฟ้าของจีนจาก 25% เป็นมากกว่า 100% ประเทศไทยจะได้ส้มหล่นหรือไม่ คุณกฤษดาบอกว่ายังไม่แน่ชัด เพราะว่าที่ผ่านมาไทยส่วนใหญ่จะส่งออกรถยนต์ไปยังประเทศที่ขับรถพวงมาลัยขวาไม่ค่อยได้ส่งไปที่สหรัฐนะคะ ส่วนการวิพากษ์วิจารณ์ว่าการลงทุนของจีนเหมือนกับเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญที่มาตีตลาดรถยนต์ไทย คุณกฤษดาบอกว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจีนก็มีการนำเอาห่วงโซ่การผลิตด้านแบตเตอรี่ไฟฟ้ากลับเข้ามาในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยเหมือนกัน เพราะว่าเราเองก็ไม่เคยมีส่วนนี้มาก่อน สิ่งที่น่ากลัวกว่าการลงทุนของจีนและรถยนต์ไฟฟ้าจีน คุณกฤษดาบอกว่ามันคือเรื่องของการขายตัดราคา หรือว่ากลยุทธ์สงครามราคาที่บรรดาค่ายรถทุกค่ายแข่งขันกัน จะเป็นสิ่งที่บ่อนทำลายอุตสาหกรรมนี้รุนแรงยิ่งกว่าการเข้ามาของทุนจีนด้วยซ้ำไปค่ะ
สิ่งที่มันเป็นแรงกดดันเนี่ยก็คือว่าถ้าเรามองในภาพของอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับในช่วงตลอดที่ผ่านมาเนี่ย situation ที่ทุกคนอยากให้เป็นก็คือว่าเมื่อมีการเปิดตัวรถใหม่เนี่ยราคาควรจะขยับขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆแต่มันไม่ควรที่จะเปิดตัวรถใหม่ทุกครั้งแล้วราคาตกลงทุกครั้งเพราะว่ามันทำให้ cycle ของการขายรถไปที่ used car เนี่ยนะครับหรือรถมือสองเนี่ยมันมีปัญหาทันทีเพราะว่าในภาพที่มันกลับด้านกันเนี่ยก็คือเวลาที่เราต้องการที่จะขายรถข้างนอกไปปุ๊บเนี่ยเราก็หวังว่าเราจะขายรถได้ในราคาที่ดีหรือว่าเขาเรียกว่าเป็น resale value นะครับที่ราคาตกไปไม่มากจากราคาที่เราตอนซื้อมาตั้งแต่ตอนมือแรกแต่การที่รถใหม่เนี่ยออกมาแล้วราคามันต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยมันไปกด pressure ให้กับตลาด used car เนี่ยทำให้ทางพ่อค้า used car เนี่ยต้องตีรถเข้ามาในราคาที่มันต่ำลงนะครับกว่าที่เขาคาดการไว้เพื่อไป protect ตัวเองว่าถ้าเกิดมีการปรับราคาเกิดขึ้นอีกเนี่ยเขาจะได้ไม่เจ็บตัวมากทีนี้ cycle นี้เนี่ยเป็น cycle ที่ไม่ได้มีประโยชน์กับใครเลยไม่ว่าจะเป็นทางผู้ขายรถใหม่ไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าของรถยนต์นะครับเพราะว่า achieve ราคาที่เป็น resale value เนี่ยมันก็น้อยลงเจ้าของused car garage เองนะครับหรือตามเต็นท์ต่างๆเนี่ยก็มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ย price competition หรือ price war เหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คิดว่า คนถ้ามองอาจจะมองคร่าวๆบอกว่าก็ดีสิผู้บริโภคก็ได้ซื้อรถราคาถูกลงแต่ความจริงแล้วเนี่ยก็คือว่าเราเองจะขาดความเชื่อมั่นว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะซื้อได้เมื่อไหร่นะครับเพราะเราจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเผื่อว่าซื้อเดือนนี้ปรากฏเดือนหน้าเขาตัดราคาลงอีกเนี่ยผมรอดีกว่าเพราะนั้นก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลยนะครับผมยังคิดว่า scenario นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะต้องหารือกันนะครับในกลุ่มอุตสาหกรรมว่า ราคาเท่าไหร่ถึงจะเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับที่จะทำตลาดและทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นและเพื่อให้ไซเคิลของการขายในตลาด used car เนี่ยมันไปต่อได้อย่างที่มันเคยเป็น
ยอดขายรถยนต์ภายในประเทศของเดือนเมษายนปีนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 46,738 คัน ลดลงจากเดือนมีนาคม 16.69% และลดลงจาก เดือนเดียวกันของปีที่แล้ว 21.49% จากความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินและเศรษฐกิจของประเทศที่เติบโตต่ำ ส่วนการส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปในเดือนเมษาส่งออกไปทั้งสิ้น 70,160 คัน ลดลงจากมีนาคม 26.22% และลดลงจากเดือนเมษาของปีที่แล้วที่ 12.33% ชะตากรรมของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปขึ้นอยู่กับ 4 ปัจจัยนะคะ 1 ก็คือสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของบ้านเรา 2 คือเรื่องของปัญหาหนี้เสีย 3 คือความสามารถในการแข่งขันและการปรับตัวของค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่นที่ต้องมาสู้กับการเข้ามายึดหัวหาดของรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน สุดท้ายก็คือสงครามการค้าที่ดุเดือดเลือดพล่านขึ้นทุกวันระหว่างจีนและก็สหรัฐ สมรภูมินี้ยังคงต้องต่อสู้อีกมาก ต้องจับตาต่อไปแบบไม่กระพริบค่ะ